สวัสดีเพื่อนๆแฟนบอลไทยของ UP2GU Channel ทุกท่านนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาครับฟุตบอลไทยลีกในสัปดาห์ที่ 4 ต้องบอกว่ามีการยิงประตูกันมากมายและหลายๆประตูนี่ต้องบอกว่าสวยสดงดงามนะครับ วันนี้ครับ UP2GU Channel นะครับก็ได้รวบรวมจัดอันดับนะครับ 5 อันดับประตูที่สวยที่สุดในสัปดาห์ที่ 4 ของศึกรีโว่ไทยลีกมาให้ชมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณภาพจาก AS Play ด้วยนะครับที่ทำให้พวกเราได้ดูลูกยิงสวยๆในวันนี้ เริ่มกันที่อันดับ 5 ครับ เป็นลูกยิงของไอแซคฮอนนี่จากโปลิศเทโร ดูลูกนี้ครับ เกี่ยวมาเข้าซ้ายแล้วซัดเข้าไป โอ้โห ต้องบอกว่าอาศัยความผิดพลาดของทีมเยือนอย่างสมุทรปราการซิตี้นะครับหมกสกัดกันพลาดสุดท้ายขุกคลิกหน้าประตูครับ แล้วมาเข้าซ้ายของแกนะโอ้โหซัดเรียดเสาแรก ไม่เหลือแล้วครับ ให้ดูกันเต็มๆอีกสักทีครับตะบันด้วยซ้ายลูกนี้ครับไอแซคฮอนนี่ ในอดีตนี่เป็นดาวซัลโวมา วันนี้เล่นกองหลังก็ยังยิงได้เหมือนเดิมครับไอแซคฮอนนี่ไปต่อที่อันดับ 4 ครับปกเกล้าอนันต์จากทรูแบงคอกยูไนเต็ด เป็นจังหวะสวนกลับของแบงคอกครับ เอฟทีฟาเรเดสครับหมอแป๊บเดียวแล้วไหลเข้ามาแล้วดูปกเกล้าครับเจอศิวรักษ์ทำยังไง ล็อกหลบยิงเข้าไป โอ้โหต้องบอกว่า เป็นจังหวะที่เจ้าตัวนิ่งมากครับดูครับดึงหลอกนิดเดียวและก็แปด้วยซ้ายครับแนวรับของบุรีรัมย์ไม่ทันแล้วครับ สุดยอดเลยครับปกเกล้าอนันต์ มาดูที่อันดับ 3 ครับเป็นเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสบ้างจากทรูแบงคอกส่งเข้าประกวดเช่นกันเป็นจังหวะสวนกลับอีกหนึ่งครั้งครับโดยปกเกล้าอนันต์เมื่อสักครู่เฮเบอร์ตี้จ่ายแล้วเฮเบอร์ตี้ จ่ายคืนให้เบเบอร์ตี้กันบ้างครับแล้วดูครับลีลาแซมบ้าของแกครับปล่อยบอลไหลและสับหลอกมาเข้าซ้ายข้างถนัดยัดเสาแรกศิวรักษ์ปัดได้แต่ไม่พได้นะครับ โอ้โหดูครับ ปัดแล้วแต่ มันแรงเหลือเกินครับจังหวะยิงของเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส ส่งประกวดเข้ามาอีกหนึ่งคนจากทรูแบงคอกคนนี้ มาที่อันดับ 2 ครับอภิชาติเดนมานจากพีทีประจวบ FC ในเกมที่พวกเขานะครับบุกไปชนะเชียงรายได้ถึงถิ่นครับดูเพื่อนเปิดมาจากซ้ายและดูครับโอ้โหยิงลูกนี้ รับยังไงเลยครับ สกัดพลาดมาแล้วคุณแกยิงครับโอ้โห เสียบเสาสองแบบหมดจดหมดจริงหมดไปจนถึง ตะข่ายประตูครับโอ้โห นี่ครับอภิวัฒน์เดนมาน สุดๆไปเลยครับ มากันที่อันดับหนึ่งครับรัชนาถอรัญญไพโรจน์จากสุพรรณบุรี FC ครับในเกมที่พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะการท่าเรือได้บุดหวิดเลยนะครับจากฟรีคิกลูกนี้ครับ ดูปั่นครับโอ้โห เหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายครับลูกนี้ดูครับเล็งไปที่เสาสองแล้วปั่นยัดไปที่ลูกสาประตูครับ ยังไงก็ไม่ทันแล้วครับก็กลายเป็นอันดับหนึ่งในสัปดาห์นี้ไปเลยครับสำหรับลูกยิงลูกนี้ เอาละครับนี่คือ5อันดับประตูในศึกรีโว่ไทยลีกในสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์หน้าจะมีลูกไหนยิงสวยกันอย่างไรยิงกันเยอะขนาดไหนอย่าลืมติดตามได้ทาง UP2GU Channel ครับขอบคุณครับ